สวัสดีค่ะ มาดามเคสาวอุดรคนพัดถิ่นกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่บ้านพี่สราวุธจะมาเก็บผักค่ะ เราจะไปเก็บผักอะไรติดตามชมกันเลยนะคะ ก่อนไปเก็บผักพามาชมสวนแป๊บหนึ่งค่ะแกจัดสวนสวยมากเลย นี่ค่ะ อยากทำสวนสวย ต้องบ้านนี้ค่ะ ไม้ดอกไม้ใบ เล่นสีเลยนะคะ เห็นป่ามะเขือเทศไหมคะ ปีนี้พี่แกจัดเต็มมากค่ะ นู่นเลยนะคะ สุดยอดค่ะ ดูสวนถั่วพลูแกนะคะ สวย ปลูกได้กินละ ลูกนี้ กำลังโตค่ะ เมนูตามมาแล้วนะคะ ยำถั่วพลูคิดไว้ละ ดูนะคะ สวยๆค่ะ ขึ้นไปบนยอดเลยอะ ปึ๊บนะคะ โอ้โห ดงผักค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งสวยมาก วันนี้จะกินผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ฝั่งนู้นค่ะถั่ว ตอนนี้ไม่เห็นถั่วค่ะ เห็นแต่ปลาผักขมนะคะ กับมะละค่ะ บวบ บวบอยู่ไหนจะบวบ เห็นแต่ดอกค่ะ ยังไม่เห็นลูกเลย เออเหอะลูกนี้สอยดีไหมคะเพื่อนๆ สงสัยต้องสอยนะคะ อันนี้ถั่วพุ่มหรือถั่วเรื่อย
ถั่วเลื้อยพุ่นน่ะดอกมึงดอกมันนะครับ
เบิ้งมันเลื่อยขึ้นค่ะ
ดอกบักหลายๆ
อันคางฉลากมันบอกว่าอะไรคะ
ถั่วพุ่มค่ะ
แต่ปลูกไปปลูกมามันคือถั่วอะไรคะ
เบิ่งให้พุ่นน่ะ
ขึ้นฟ้าเหรอคะ
อ๋อมัน กูยังไม่ได้มาถอนหญ้ากูยุ่งหลาย
มืออื่นเด้แผนกเก็บเขาสิมาเก็บกันมืออื่นตัว
โอ้ยเรื่องหยังเขาสิเขาเก็บมาแต่สวนเขาปะตัว
อ๋อเหรอเขาก็มีสวนเขาเหมือนกันเหรอ
เออ เออเนี่ย
ไหนไหน
เป็นแต่สร้างผัวมึง
ปะแอแปะนะคะ
แต่บางอันก็ยาวได้บ่เข้าใจ
พอได้ต่ำอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย โอเคขอเวลาเก็บถั่วกันนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ผาดงผาดงเอียงนี่ดงผักโขมหรือดงดงอันดงงูคะ
แน่ เบิ่ง ดงงูอะ
<laughs> ปลูกเพื่อดงงูนะคะ
อย่าเว้า เอา
เพื่อนว่าเพื่อนสิถอนมันบ่ถอนจักเทีย
มีเวลาใส่มาถอน ดีได้บักถั่วมึงมันใจดีได้มันมีหน่วยให้มึงเก็บนี่
ใจเด็ดเนาะโอ้ยอะปะแอะแปะพอได้กินอยู่นะ
เออ มันหน่วยอย่างว่าจังสีมันเก็บได้เราบอก
อย่ายังไม่แก่ปะแก่แล้วนี่
โอ้ยแกทำนี่มึง
นี่เด้สองหน่วยนี่เด้เก็บได้แล้วตัวนะแก่แล้วนะ
อีหลีน่ะ
เออนั่นแหละไส้นั่นแหละกินน่ะ
โอ้ยเงียบอีหยังวะดังเกาะเกาะ
อันโดนก็นี่มันเห่าก็ต้องกินไส้นี้นะ
เออเท้ากูยำบอกเขาว่ามึง
เออนี่ไส้นี่เขาไปเฮ็ดผัดเฮ็ดยังกินเนี่ยเอามาโยนลงมา
เอ้า
โอเคปลาเขาปลาค่ะ
ไปไปทางคุณหลาย
ปลามะเขือนะคะเขือ
โอ้โหดูมะเขือฉันได้ถอนหญ้าอุ้ย
เขือเพื่อนแป๊บเดียวปลูกไม่ถึงเดือนนะนี่
เออระวังเหยียบเด้อล่ะ
ไปละ โอเคค่ะเข้าดงป่าก่อนนะคะพี่น้องเลยเดี๋ยวงูสิตอดค่ะ